จะตำแตงมื้อนี้ วันนี้ลวกผัก วันนี้ก็มีอันนี้แหละค่ะ ผักกาดขาว ผักกาดดอก เอ้ย ผักกาดดอก แล้วก็พริกย่างนะคะ แล้วก็มีดักแด้ กับจี้หรีด ตำแตงก่อน วันนี้นึกอยากกินตำแตง หนูขอเป็นแค่ลูกสาว เท่านี้ก็เอา โนยา โนยา กว่าจะได้แต่ละคลิปนะเจ้าค่ะ กว่าจะได้แต่ละคลิปแต่ละครั้งมันยาก ทำคลิป จะลวกขนมจีนด้วยอันนี้นะเจ้าค่ะ ผงชูรสมาก่อน แล้วไปกินกันพี่น้อง มะเขือเทศอยู่ไหนเนาะ น้องมะเขือเทศ เอามะเขือเทศก่อนนะคะ มะเขือเทศยายณี กว่าจะได้แต่ละคลิปแต่งหน้าเสร็จ มื้อนี้เฮ็ดคอนเทนต์แบบว่าบ้านๆนะคะ บ้านๆอยู่บ้าน ไม่ใส่ปูดอก ปูเมืองนอกนะ ปูดองอันนี้ กินแล้วเค็มลิ้น เค็ม เค็มบ่คืออีกกับปูดองบ้านเฮาเด้ ไม่เหมือนอีกกับปูดองบ้านเฮา กินผักเยอะ หามเอ้ย ลวกหน้ากู โอ้ย ใส่มะเขือเทศ ตำแตง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง มะเขือเหลืองไม่มีวันนี้นะคะ ผัวยังไม่เอาผักมาส่ง มากมาก ชอบมากเลยพริก กิน อร่อย วันนี้ใส่ปลาร้ายายณีสูตรส้มตำ ใส่ผักชีนำพี่น้อง ส้มตำ ตำแตงใส่ผักชีเด้อ ตายายณี แม่มาแล้ว ข้าวกับแจ่วปิ้งไก่ยังฮ้อน บักท้องขาแม่ ข้าวเหนียว ดูนะคะ เบื้องหลังก็จะได้นี่แหละข้าวเหนียวเราก็โอ้ย เฮ็ดซ้ำนี่ก็กินบ่หมดเด็กพี่น้องเสียดายเสียดาย ลูกก็บ่กินนำเด็กข้าวเหนียวนี่ก็ได้ เฮ็ดหลายก็เอาทิ่มเสียดายของ นึ่งแบบนี้อยู่อพาร์ตเมนต์คอนโดเฮาสำบายสำบาย เมืองไทยเฮาก็นึ่งได้ไว้สำบาย ไม่ต้องใช้หวด สไตล์บ้านๆ สไตล์บ้านๆด้วยค่ะ ตำแตง นึกถึง นี่ โอ้ย ดักแด้ กินแล้วสิเป็นจังใดมันคือน้ำมันหลายเถอะบุ ครูตุงเอามาให้ค่ะ ครูตุง ครูภาษาไทยน้องหนูนา เราซื้อมาให้มาฝาก เมื่อแม่เราซื้อมาฝากเราค่อย เราเห็นอาหารจังซี่เราจะส่งมาให้ ว่ายายนีเอาไหม วันนี้พี่มาร้านนั้นร้านนี้จังซี่ นี่แหละมีกัลยาณมิตรที่ดีก็ดีจริงๆพี่น้อง ครูไทยน้องหนูนา พี่ตุง เราขับรถแวะเอามาให้หน้าบ้านเนี่ย ไป รออันนี้แป๊บหนึ่งนะคะ ไปกินกัน นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ บ่ฮักบ่ว่าข่อยดอก บ่ฮักก็บ่เป็นหยังดอก ให้ฮักหน่อยๆ ฮักนานๆก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งจนข่อยเฒ่าตายพุ้นเด้อค่ะ ฝากติดตามจนน้องหนูนาโตแน่เด้อค่ะ เบิ่งข่อยก็มีความสุขสนุกสนานสไตล์บ้านๆ นะคะ เอาน้ำอันนี้แหละ ลวกขนมจีนไปเลย เพราะว่าเฮ็ดคลิปนี่ อุ้ย เฮ็ดยากพี่น้องเอ้ย นี่แม่หนูนาถึง ก็จึงบ่มีผู้ใด อยู่เมืองนอกก็จั่งซี้แหละ มันบ่ได้สะดวกสบายคืออยู่บ้านเฮา สิจ้างเขามาทำอะไรให้ก็ยาก แพง อร่อยมากเลย อันนี้อาจจะลงทีหลังเด้อค่ะ อยากให้เห็นพี่น้อง อยากให้เห็นด้วยความเคารพ กดไลค์ให้ข่อยเด้อ ถ้ามักข่อยก็ได้ เตรียมของ ส่วนสิได้กิน ผักชี ไปกินกันที่นี่ พริกเสร็จแล้ว โอ้ ตำแตงใส่ผักชีลาวแซ่บมากค่ะ ผักชีทำไมแก่เหมือนเราเลยเนี่ย บาร์บีคิว first ย่างก่อนมันสิแซ่บ ข้าวเหนียวติดมือ โอ้ย ตำบักแตงใส่ผักชีแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย บ้านแม่ยายนี เต้าหู้นะ ต้มจืด สำมะปิ มีทั้งเลือดหมู มีทั้งเต้าหู้ โอ้ย <coughs> ขอโทษนะคะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ย ขี้มูกแตก คือเรียนเนาะ ขี้มูกแตก เอ้ย อยู่บ้านค่ะคุณผู้ชม กินข้าวก็หมอลำ เพราะว่าเป็นคนอีสาน แต่ดิฉันเป็นคนที่นำเสนอกินผักนะคะ ไม่ต้องดูเบ้าหน้าดิฉัน ดิฉันหน้าลาว <laughs> ทานผักด้วยกันเจ้าค่ะ ส้มตำผักชีลาว ลาวก็ลาวมีคุณภาพด้วยค่ะพี่น้อง คำใหญ่ๆ I forget the name in English. I will write thing on the post. Okay? ให้เบิ่งอาหาร ตำแตงพี่น้องเอ้ย เนี่ย อย่าลืมกินบักพริกเด้อ กินผักหลายๆเด้อจ้ะ เห็นไหม กินแค่เนี้ย กินผักกินปลา พี่น้องเอ้ย ไปแล้วค่ะ จุ๊บๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ